สวัสดีครับทุกคนมาพบกันอีกครั้งครับมุมมองตัวเลขโชคลาภจากดวงยามแล้วก็ สิบหน่วยล่าง สามพัน ทวีปนะครับ ครับทีนี้มาดูในตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่เห็นในฝั่งนี้ก็จะได้มาจากตำแหน่งของ จักรราศีช่วงวันที่สิบหก นะช่วงวันที่สิบหกกันยาเลยก็คือเลขฝั่งนี้ตัวนี้ก็คือตำแหน่งของ กำลังวันนะครับกำลังวันมาจับคู่กัน อย่างสองห้าก็ได้มาจากทั้งกำลังวันและก็ตำแหน่งดวงยามนะครับและตำแหน่งดวงยามตัวนี้ด้วย จับคู่กันหนึ่งหกก็อยู่ตำแหน่งนี้นะครับหนึ่งหก หกศูนย์ก็มาจากตำแหน่งนี้แหละหกศูนย์ก็อยู่ในนี้นะอยู่ในนี้ หกสามสองศูนย์ก็เหมือนกันครับเป็นตัวเลขที่สลับจับกันอยู่ใน กลุ่มนี้ก่อนเป็นชุดหนึ่งกลุ่มที่หนึ่งก่อนนะครับ ทีนี้มาดูเลขเด่นล่างนะครับเด่นล่างมีสองตัวก็คือตามนี้เลยครับหกกับศูนย์ หกกับศูนย์เด่นล่างไม่มาหลักสิบก็หลักหน่วยนะครับเป็นตัวเลขเด่นล่างในงวดวันที่ สิบหกกันยาที่จะถึงนี้นะครับ เอาต่อไปไปดูในกลุ่มของเลขกลุ่มตัวที่สอง สิบหน่วยล่าง สามพัน ทวีป นี่ก็เป็นตัวเลขในกลุ่มที่สอง นะครับในกลุ่มที่สอง ทั้งหลักสิบและหลักหน่วย จับคู่กันออกมาก็ได้ตามนี้นะครับ ทีนี้ก็ไปดูในกลุ่มที่สามอีกรอบ ทีนี้ก็ไปดูในกลุ่มที่สามนะครับ สิบหน่วยล่างกลุ่มที่สาม นี่คือตัวเลขกลุ่มที่สาม สิบหน่วยล่างสามพันทวีป ทีนี้มาดูกลุ่มสุดท้ายกลุ่มคลัดกรองให้เหลือน้อยตัวนะครับกลุ่มคลัดกรองให้เหลือน้อยตัว ตัวเลขที่เห็นนี้จะเป็นหลักสิบ หลักสิบคลัดกรองให้เหลือน้อยตัวนะเป็นหลักสิบ ศูนย์เจ็ด สองหก สองเจ็ด สองหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดหนึ่ง นี่คือกลุ่มตัวเลขคัดกรองให้เหลือน้อยตัวนะครับ เป็นตัวเลขคัดกรองให้เหลือน้อยตัว ก็มีประมาณเก้าตัวนะครับเก้าตัว ก็สามารถนำไปเทียบดูกับ กลุ่มอื่นๆได้นะครับว่ามันซ้ำตัวไหนมากที่สุดหรือเข้ามาอยู่ในกลุ่ม หลายตัวเหมือนเหมือนกันมันมักจะไปออกอยู่ในตัวนั้นด้วยเหมือนกันนะครับ เป็นกลุ่มคัดกรองให้เหลือน้อยตัวก็มีทั้งหมด สามกลุ่ม หลักๆมีสามกลุ่มแล้วก็กลุ่มคัดกรองก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับสิบหน่วยล่างสามพันทวีป ถ้าชอบก็จัดไปนะครับเอาไว้เป็นแนวทางก็เป็นแนวทางไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นแนวแค่แนวทางเท่านั้น ทุกคนโตกันแล้วมีวิจารณญาณส่วนตัวอยู่แล้วว่า จะชอบหรือไม่ชอบตัวไหนนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดี ตามบุญวาสนาของแต่ละคนนะครับ